สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนนานาชาติไทยจีนนะครับพามาชมงานติดตั้งเบาะติดผนังเบาะหุ้มเสากันกระแทกและแป้นบาสนะครับภายในโรงยิมของทางโรงเรียนนะครับมาจุดแรกนะครับ จุดนี้จะเป็นเบาะ กันกระแทกแป้นบาสนะครับ ก็จะติดสามด้านด้านหน้าด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับโอเค แล้วก็จะมีเพิ่มงานสกรีนนะครับ เพื่อเพิ่มเอกลักษณ์โดดเด่นให้ทางโรงเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นโลโก้ของทางโรงเรียนนะครับ ที ซี ไอ เอส internationalschool หรือว่าโรงเรียนนานาชาติไทยจีนนะครับโอเค ส่วนต่อมาโซนที่สองจะเป็นเบาะติดผนังและเบาะหุ้มเสากันกระแทกนะครับ ก็ สแกนได้ได้เลยครับ จะมีเบาะติดผนังเบาะหุ้มเสาตามจุดต่างๆนะครับ เต็มพื้นที่นะครับ ความสูงสองเมตรสิบนะครับลอยจากพื้นสิบเซนนะครับ ตัวชิ้นงานจะสองเมตรนะครับ เราจะพื้นสิบเซนนะครับ เพื่อ การทำความสะอาดการดูแลรักษาได้ง่ายนะครับ แล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยนะครับ ตัวเบาะนี้ก็ช่วยเรื่อง safety แล้วก็เพิ่มความสวยงามนะครับ ป้องกันอุบัติเหตุได้นะครับ ชนได้นะครับ เบาะไม่หลุดนะครับ หัวไม่แตกแขนไม่หักนะครับ โอเค พวกปลั๊กไฟบูม อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็เว้านะครับ ให้เข้ารูปนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ปกตินะ อย่างปลั๊กเล็กๆนะฮะเราก็ทำให้หมดนะฮะ ตัวเสาครอบเป็นตัว ยู นะครับ ไม่ไร้รอยต่อนะครับ เราสวมเป็นโครงไม้นะครับ ไม้อัดนะฮะอย่างดีนะครับ ก่อนชิ้นงานเราก็ตรวจเช็คก่อนที่จะส่งมอบงานให้ทางลูกค้านะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ จุดนี้ก็เหมือนกันก็มีพวกถังดับเพลิง พวกอุปกรณ์ออกกำลังกายนี่ก็หมดเลยทุกอย่างนะครับ เว้าก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยพร้อมส่งงานให้กับทางลูกค้า นะครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามไปที่ s i s dot pornchai หนึ่งเก้าแปดสาม หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ห้า สอง ห้า หนึ่ง สอง ได้เลยนะครับ ทางบริษัทรับผลิตและติดตั้งเบาะติดผนังเบาะรองพื้นเบาะหุ้มเสากันกระแทกทุกชนิดทั้งในร่มกลางแจ้ง โรงยิมสนามกีฬาสนามฟุตบอลอาคารอเนกประสงค์ต่างๆนะครับ รับผลิตติดตั้งทั่วประเทศประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โปรเจกต์ต่อไป สวัสดีครับ